แล้วทุกวันนี้นะครับ TDRM เนี่ยจะออกแบบ self learning ไปด้วยเลย นะครับ จะระบุเรื่อง self learning ไปด้วยเลย จริงๆ self learning มันอยู่ส่วนของสิบถูกต้องไหมครับ มันมีสิบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบนะ นะครับ self learning มันคือส่วนของสิบนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยอาจจะต้องมานั่งคิดกันต่อไปนะ อันไหนที่เราจะหยิบมันมาเป็นหลักสูตร self learning อ่ะถอยกลับไปนะ ถอยกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ชุดนี้ใช่ไหมครับที่ควรจะทำเป็น self learning ถูกต้องไหมครับ หลักสูตรต่างๆเหล่านี้ถูกต้องไหม ที่ควรจะต้องทำเป็น self learning เพราะอะไร มันเรียนรู้ด้วยกัน ทั้งองค์กรน่ะพนักงานน่ะ เรียนรู้ด้วยกันทั้งองค์กรน่ะ Communicative English ไม่ใช่ว่ากองการต่างประเทศอย่างเดียวนะ ไม่ใช่สำนักนโยบายและแผนอย่างเดียวนะ เอาไม่ใช่กองนี้กองนั้นอย่างเดียวนะแทบทุกกองเลย จะต้องมาอบรม Communicative English ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นไอ้หลักสูตรแบบเนี้ย น่าจะจัดเป็น self learning หรือเป็นหรือเป็น แอล เอ็ม เอส เป็นเป็นคอร์สนะครับที่เราทำเป็น e-learning อ่ะ โอเคไหมครับ เป็นคอร์สที่เราทำเป็น e-learning อ่ะ ครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับของ ของการยางแห่งประเทศไทยอ่ะ เขาก็มีเขาก็มีเซตเป็น e-learning เหมือนกัน นะครับ มีมีเซตเป็นแต่เขาเซตเป็น self self study นะครับ ก็จะได้ ดังนั้นเนี่ย โจทย์ที่คือเรามีอะไรต้องคิดเยอะว่าพอเราทำหลักสูตรฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยอันไหนที่ฉันจะเซตเป็น self learning หรือเป็น self study ดี อันไหนที่จะเซตเป็น อันไหนที่จะเซตเป็นหลักสูตรฝึกอบรมแบบ in house อันไหนที่จะต้องเซตมันออกมาให้เป็น ให้เป็นกลุ่มของ public training นะครับ ต้องคิดแบบนี้ต่อยอด นะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อเราพัฒนาไปตาม competency แล้วนะครับเราพัฒนาตาม competency ไปแล้วมันจะต้องปิด gap ใช่ไหม มันจะต้องปิด gap จากผลการประเมินช่องว่างสมรรถนะที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ ดังนั้น เราปิด gap โดยการทำอะไรทำการทำ ไอ ดี พี ถูกต้องไหมครับ เพราะเราประเมินจาก ไอ ดี พี เห็น gap เราไปเราไปพัฒนานะครับ เราไปฝึกอบรมพัฒนา พอปิด gap ปุ๊บนะครับ มันก็ปิด gap ตาม ไอ ดี พี นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย gap มันจะเกิดกับเรื่องอะไรบ้างหลักสูตรเรื่องอะไรบ้างมันก็ต้องประเมิน นะครับพอประเมินขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราเอาไอ้ข้อมูลอันนั้นน่ะ มาใช้สำหรับการทำ training roadmap เนี่ยครับคือ คือเรื่อง training roadmap ที่อยากจะคุยให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย TDRM เนี่ยนะครับ มันก็คือ เอ่อ ข้อมูลเนี่ยครับที่บอกว่าเราจะทำการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร นะครับอย่างไร ต้องบอกว่าโดยวิธีการใดเราจะฝึกอบรมพัฒนาเขาอะนะครับในหลักสูตรใด กรอบเวลาเท่าใดในช่วง เส้นทางการเติบโตตามอาชีพของเขาอะนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ย ในรายตำแหน่งเลยนะครับอันนี้คือ optimum นะครับคืออันนี้คือแจ๋วที่สุดเลยนะครับ คือพนักงานในรายตำแหน่งเลยจะได้มี competency ที่เพียงพอการทำงานได้อย่างไรก็ตาม เนื่องจาก competency เรามีทั้ง knowledge ทั้ง skill นะครับแล้วก็ทั้ง attribute นะครับ จริงๆเราก็พัฒนาทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ความรู้อย่างเดียวนะต้องให้มีแบบสมรรถนะ คือมีมี ครบถ้วนนะตามที่เรากำหนดไว้ แปลว่าเราต้องไปดูว่า competency mapping ลงรายตำแหน่งมันระบุไว้อะไรอย่างไรบ้างนั่นเอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ใช่เพียงแต่เราจะทำหลักสูตรตาม Training Roadmap เท่านั้นนะครับ หลักสูตรใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เราจะทำการพัฒนาบุคลากรเนี่ย โดยเป็นปัญหาเฉพาะเรื่องนะครับเป็น แนวทางการพัฒนาเฉพาะทางนะครับที่เราต้องการ นะครับในแต่ละห้วงเวลายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะฮะเช่นบางองค์กรเนี่ยเขาต้องการควบคุมต้นทุน นะครับคือสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะอันนี้คือเขาค้าขายเนาะผู้บริโภคก็มีกำลังซื้อลดลงนะครับหรือเก็บเงินสดไว้ติดตัวมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะต้องไปลด ต้นทุนเขาเรียกว่าทำ cost down นะครับดังนั้นก็อาจจะมีหลักสูตรเฉพาะสำหรับเรื่องการทำ cost down นะครับยกตัวอย่างเช่น หลักสูตร zero defect นะครับหลักสูตรการลดของเสียนะครับในรายการผลิตหรือหลักสูตรการปรับปรุงขั้นตอนการทำงานโดยใช้ อี ซี ไอ เอส นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือทางวิศวกรรมอุตสาหการนะครับที่เอามาใช้ในการปรับปรุงขั้นตอนการทำงานหรือโปรเจกต์ work improvement นะครับโปรเจกต์ในการ cut cost นะครับใดๆก็แล้วแต่ อันนั้นน่ะถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องมาจัดฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับที่เราจะเอามาเอามาใช้แต่มันอาจจะอยู่นอก TDRM อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่ามันมันอยู่นอก TDRM อ่ะเพราะมันเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเฉพาะเฉพาะสถานการณ์ นะครับหรือตามเงื่อนไขเฉพาะที่อยู่ตรงหน้าเราจะเอาไว้ในไหนเอาไว้ใน ไอ ดี พี คำตอบคือเอาไว้ใน ไอ ดี พี ของพนักงาน นะครับ จริงๆอ่ะในแผนการฝึกอบรมประจำปีของเรานะครับ เราดึงหลักสูตรจาก TDRM มาก็ได้ และดึงหลักสูตรจาก ไอ ดี พี มาก็ได้เช่นเดียวกัน แปลว่า ไอ ดี พี เนี่ยควรจะต้องทำก่อนนะ ไอ ดี พี เนี่ยควรจะต้องทำก่อน ก่อนที่จะเซตแผนฝึกอบรมประจำปี นะครับ ไอ ดี พี จะต้องทำก่อน อ๋อในบางในบางองค์กรนะครับ ที่ผมเป็นที่ปรึกษานะเขาทำ ไอ ดี พี เขาก็ทำของเขา เขาทำแผนการฝึกอบรม เขาก็ทำของเขา นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันผิดนะ แต่มันจะไม่มันจะไม่ครบถ้วนนะสิ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผนการฝึกอบรมอ่ะนะครับ มันมันจะต้องมันจะต้องไปจัดสรรงบประมาณถูกต้องไหมครับ มันต้องไปกำหนดงบประมาณมาประกบ เขาจะต้องไปขออนุมัติ ทำ budget ไว้อะเผลอๆทำไว้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ดี พี มันควรต้องทำก่อนที่จะปิดปีงบประมาณแล้วอะ แล้วก็เอา ไอ ดี พี อ่ะเอาข้อมูลที่เราที่ตำแหน่งงานต่างๆ เขาวางแผนนะครับใน ไอ ดี พี อ่ะ ประกอบกับ TDRM อ่ะมาทำมาระบุลงในแผนการฝึกอบรมประจำปีที่เรียกว่า annual training นะครับ ของแต่ละองค์กรอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเชื่อมโยงกันแบบนี้ นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตาม มันจะมีคำอยู่สองคำเนาะ ที่ท่านจะคุ้นๆกับมัน นะครับ คือคำว่า CDRM แล้วก็ TDRM อ่ะแต่โดยทั่วๆไปเขาก็เรียก TDRM มาแหละ แล้ว CDRM คืออะไร CDRM คือ TDRM นี่แหละ แต่เอา competency มาเป็นตัวตั้ง ถ้าว่ากันจริงๆของเราเนี่ย ของเรามันต้องเป็น CDRM นะครับ ถ้าเราเอา competency เป็นตัวตั้งเลยนะ คือใช้แต่ competency อย่างเดียวเลยนะ มันจะกลายเป็น CDRM คือ competency จริงต้องเรียกว่า competency base นะครับ จริงๆนะ ต้องเรียกว่า competency based development roadmap นะครับ แต่เรียกกันย่อๆ ตัดคำว่า base ออก นะครับ เป็น competency development roadmap จริงๆ ต้องเขียนว่า competency base ทำไมเขาต้องตัดคำว่า base ออก ที่เขานิยมตัดคำว่า base ออกเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นที่รู้กัน ตัดคำว่า base ออกเพราะอยากให้มันสอดคล้องกับ TDRM Training and Development Roadmap ก็เป็น Competency Development Roadmap เพราะถ้าใส่คำว่า base ลงไปมันก็จะเวิร์นเวอร์นิดนึง นะครับ แต่ขอให้เข้าใจว่า จริง ๆ แล้วถ้าท่านไปดูตามหนังสือดูตำราต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะนิยมใช้คำว่า competency base เติม base ตรงนี้ลงไป มันต่างกันตรงไหนฮะ อันนั้นนี้คุยก่อนนะครับว่า เอ๊ะ บางท่านอาจจะบอกว่า เอออาจารย์ที่เราทำมันไม่ใช่ CDRM หรอ คืออย่างนี้ CDRM เนี่ย มันมันมุ่งพัฒนาตาม competency เลย ให้ได้ระดับที่คาดหวัง นะครับ ใช้ competency profile นะครับ หรือข้อมูล competency ตามตำแหน่งงานเนี่ย นะครับ บางท่านก็จะเรียกว่า competency matrix แล้วแต่จะเรียก นะครับ เป็นตัวตั้ง โดย โดยไอ้ส่วนของการพัฒนาตาม job เนี่ย นะครับ เอาไว้ใน ไอ ดี พี เลย นะครับ ไม่ระบุลงใน ที ดี ไอ ไม่ต้องระบุใน CDRM แต่อย่างใด CDRM ก็มุ่งไปตรงนี้เลย บางองค์กรเนี่ยก็จะเน้นไปเลยว่า เอ้ย ถ้าเป็น CDRM นะ จะผนวกวิธีพัฒนาที่หลากหลายลงไป แต่ตอนนี้คือต้องบอกว่าองค์ความรู้มันนะมันมันจะ cross กันไป cross กันมาแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันแยกความแตกต่างของ TDRM กับ CDRM ชัดเจนแบบนี้เลยนะ มันใช้ TDRM เนี่ยสำหรับโดยเอา job เอา functional description หรือ job description ของพนักงานเนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการทำ TDRM มุ่งพัฒนาตามหน้าที่งานไปเลย เน้นการฝึกอบรม แต่มีวิธีการอื่นบวกด้วย มี ยี่สิบ กับ เจ็ดสิบ บวกด้วย พัฒนากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เน้นตามสายอาชีพนะครับ เน้นแบบนี้นะ ส่วนของ CDRM เนี่ยจะใช้ competency เป็นตัวตั้ง ใช้วิธีการที่หลากหลาย ใช้ สิบ ใช้ ยี่สิบ ใช้ เจ็ดสิบ แล้วก็ใช้ ไอ ดี พี ประกอบ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งท้วงเข้ามาว่า เอ้ย ของเรามัน CDRM ก็ไม่ผิดนะ เพราะเราใช้ competency เป็นตัวตั้งนะครับ เราใช้ competency เป็นตัวตั้ง แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นการผสมผสานกันแล้วนะ ในการในในในองค์กรต่างๆ เนี่ยผสมผสานกันไปหมดแล้ว เช่น เช่นทางมิตรผลเนี่ย ผสมผสานกันละ คือ TDRM เนี่ยเป็นคำกว้างๆนะครับ ที่เขานี่เขาใช้เรียกกัน ไม่ได้ใช้เฉพาะ job functional เป็นตัวตั้ง ใช้ competency มาบวกด้วย เอา competency มาดูด้วย มุ่งพัฒนาพนักงานเนี่ย คือตอบ competency ด้วย แล้วมุ่งพัฒนาตามหน้าที่งานด้วย ใช้การอบรมด้วย บวกวิธีการพัฒนาอื่นๆที่หลากหลายด้วยนะครับ พัฒนาเป็นกลุ่มใหญ่ก็ทำ พัฒนาเป็นกลุ่มใหญ่ก็ทำอ่าถ้า competency อันไหนอ่ะมันโยงไปที่กลุ่มใหญ่อ่ะคือมันเป็น common functional competency ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ถูกต้องไหมครับ แต่ ไอ ดี พี ก็ทำ เป็นการพัฒนารายบุคคลก็ทำนะครับ